ครับก็สวัสดีทุกคนนะผมก็วันนี้จะมาอยู่กับ 4EVE Challenge นะครับผม 4EVE Challenge ก็วันนี้จะมีเกมอะไรให้เล่นกันยังไงก็มารับชมกันนะครับผมว่า 7 สาวจะทำให้เราหัวเราะและก็มีความสุขแค่ไหนนะผมมารับชมกันว่ากับชื่อคลิปที่ว่า EP 10 กับภารกิจเดบิวต์มาเกือบปี 4EVE บินได้หรือยัง <laughs> ชื่อคลิปก็ป่วนแล้วนะผมมารับชมกันว่าจะเป็นยังไงไป ผมกดอ่านได้ใช่ไหมเนี่ย
หลังจากแข่งขันกันมาเองหลาย
ไม่เอา spoil โอเคกดอัดแล้วไป โอ้ เป็นเหมือนห้องเรียนเลย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
ชุดสวยมากทุกคนชุดน่ารักมาก
โอเคอยากรู้หรือยังว่าภารกิจคืออะไรคะทุกคนอยาก
อยากรู้แล้ว
ถ้างั้นก็ขอภารกิจหน่อยค่ะ
กินหน่อยค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลย
พลังแห่งการ
ตื่นเต้นจังเลย
ภารกิจที่ 10 เดบิวต์มาเกือบปี 4EVE บินได้หรือยัง ทำไมต้องบินอ่ะทำไมถึงบอกว่าต้อง
อาจจะคิดว่าเราแบบลงลุกคลุกคลานมาหลายอย่างแล้วเหลือแค่บินแล้วเลยตอนนี้
ใช่ ทำทุกอย่างแล้วก็อย่างที่บอกไงเราทำมาแทบทุกอย่างเลย โอเคเราจะบอกกติกานะคะ หลังจากแข่งขันกันมาเองหลาย EP ในภารกิจนี้เราจะกลับมาร่วมมือกัน
เฮ้ย
โดยกติกานะคะก็คือมี 3 เกมต่อไปนี้โดยให้น้องๆเป็นคนเลือกของรางวัลที่อยากได้กันเอง 3 อย่าง
โอ้ลัมโบกินี่แล้วนึง
โอ้ ลัมโบกินี่ละหนึ่ง
บ้านโอ้แต่ว่าเขาบอกว่าหากทำไม่สำเร็จในเกมไหนจะต้องตัดของรางวัลออก1อย่าง
อ๋อก็หมายความว่าถ้าแพ้หมดเลยก็ไม่ได้อะไรเลย
อย่าพูดอย่างนั้น
เฮ้ยไม่ได้ป้าเราเป็น4EVE เราต้องสู้
เรื่องนี้มันเดิมพันด้วยศักดิ์ศรีความเป็นศิลปิน
น่ารักมาก
ใช่
ขอโทษนะสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นอ่ะ
อ๋อ
โอ้ย
เดี๋ยว
ก็ไม่แปลก
ไม่สิ
โอเคทุกคนงั้นเรามาคุยเรื่องรางวัลกันดีกว่า3อย่างอยากได้อะไรบ้าง
เฮ้ยอยากได้ซาซิมิชุดใหญ่มีใครอยาก
เฮ้ย
ว้าว
เอาซาซิมิ
ซาชิมิได้ไหม
แต่ว่ากล้วยไม่กินจะ
กล้วยต้องเอา
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาอะไร
ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหล
เอาซาชิมิเซตที่มีปลาไหลด้วย
เออ
เยี่ยมไปเลย
มันมีขาวแล้วเราต้องมีหวานนะ
อยาก
บิงซูโทสอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยเราเหลืออีกอย่างหนึ่งเอาอะไรดี
มีเครื่องดื่มยัง
โอละแก้วละกันค่ะ
โอเคแก้วไปเลย
ใช่ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันนะคะว่าเราจะทำได้หรือเปล่า
เราเก่งอยู่แล้วเหรอ
ของรางวัลนี่เป็นของกินนะทุกคน 4EVE นี่หิวมากนะครับผมสายกินสายกิน เพราะว่า มีคลิปหนึ่งที่ทำไอ้นี่ไปเหมือนเป็นรีวิวอาหารใช่ไหมแล้วก็ นั่งดู 4EVE ก็มารีวิว เมนู สินค้าอาหารบริโภคอะไรพวกนี้นะครับผมที่น่ากินแล้วแต่ละคนก็คือ ชอบกินมากๆนะครับผมก็ น่ารักนะครับผมแล้วก็ชุดวันนี้ก็จะเป็นธีมขาวแดงนะครับผมสลับกันสวยมากผมชอบ การจัดการแต่งตัวมากเลยแต่ละคนสวยมากนะครับผม
ทำมาเยอะขนาดนั้นแล้วอ่ะ ถ้าแพ้ก็แพ้
พร้อมกันไหมทุกคน พร้อมแล้ว งั้นเราไปเริ่มภารกิจกันเลย Go go go
แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 High Calcium แคลเซียมสูง มีวิตามิน E และ B2 สูง อร่อย คุ้มค่า
ก็สำหรับเกมแรกนะคะก็คือเกมทายเพลงจากท่าเต้นนั่นเองค่ะ คือเกมนี้เนี่ยจะท้าพิสูจน์ความเป็นศิลปินของเราด้วยความว่องไวแล้วก็ความรอบรู้
เอ๊ะเหมือนเราก็เคยเล่นมา
ทายเพลงจากท่าเต้น ก็คือท่าเต้นในเพลงใช่ไหม ไม่ได้หมายถึงว่า ไม่ใช่หมายถึงว่าทำท่าทางแล้วใบ้ชื่อเพลงอะไรอย่างงี้น่าจะหมายถึงว่าเต้นท่าในเพลงหรือเปล่านะฮะไป
เราเคยเล่นแล้วตอน Dance on Ice
<laughs>
แต่ว่าวันนี้เราไม่มีไอซ์มาเพื่อที่เราจะไม่ต้องทรมานมากเกินไปนะคะ
ความยากก็คือในรอบนี้เนี่ยเราต้องแข่งกับเวลาด้วยซึ่งกติกาเนี่ยก็คือมี3นาทีแล้วเราต้องตอบให้ได้7เพลงอย่างน้อย7เพลงจาก10เพลงค่ะ
ใช่แล้ว
โอ้
เอาจริงๆมันยากอยู่นะเพราะแบบ กว่าจะ
ทุกคน อย่าไปกลัวก็เพราะว่าวันนี้ฉันมีของดีอีกแล้ว
ตัวช่วยใช่ไหม
อะไรอ่ะ ว่าเออว่ะ อยากรู้ไหมอยากรู้ สิ่งนี้แหละ
สิ่งไหน
มันมีมาทุกอาทิตย์เลย ไหนคืออะไร โอ้ย
โอวัลติน
โอจีน UHT ของพวกเราไง
มาธีมเดียวกับเสื้อผ้าเราเลย
ไหน
อ่า
ใช่เอาเลยอะอายกินเพื่อเพิ่มความพร้อม
ขาวแดงขาวแดงเออว่าแล้ว
อุ้ยอะไรนะ
อาจจะได้หายกลัวไง
กินเลยกินเลย เขย่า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 
<laughs>
เฮ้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 
เป็นการวอร์มร่างกายไปด้วย
เออวอร์มร่างกายวอร์มร่างกายวอร์มร่างกาย
น่ารัก เอ๊ะหมดกองหมดกอง
เฮ้ยอร่อยนะเนี่ยทุกคนมันอร่อยอยากจะบอกว่านอกจากอร่อยแล้วเนี่ยเขายังมีวิตามินด้วย
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าพันธุ์ไปอ่านมาเหมือนตัวเนี้ยเขาทำมาเพื่อแบบคนที่ต้องใช้สมองคิดอะไรเหมือนกับเรานี่แหละโอ้ เดี๋ยววันนี้เราแจกทุกคนเลย
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมดีมาก
โอเค หนูพร้อมและพร้อมมากสำหรับเกมนี้ เอามาได้เยอะๆเลยพร้อมหมดเลย
โอ้
ทุกท่าเต้นได้หมด
เดี๋ยวรอดูนะว่าอาจจะตอบแบบ มาเริ่มกันเลย let's go
มา
ต้องเป็นเพลงของ 4EVE ไหมอ่ะ โอ้ดรัมดรัมเหรอดัมดัมดัม
รู้จักชื่อเพลง
ของโซมิ
อะไรวะ
ชื่อเพลงเหรอ
คน
แปลว่าโง่ในภาษาอังกฤษอะ
ไอเนี่ย ใช่
แปลว่าโง่ในภาษาอังกฤษ กลองภาษาอังกฤษกลองภาษาอังกฤษอะไร
ดรัมดรัม
สองรอบดำดำ
โอ้โห
คนที่สามไป
เดี๋ยวนะเขาใบ้กันยังไงหมายถึงว่า คนนี้ทำท่าทางคนนี้ทาย แล้วที่เหลือใบ้ช่วยเหรอ <laughs>
คนที่สามไป
อะไรวะ กลับมา
โอ้โหอย่างไว
กลับมาทำนะ เธอต้องการ
Why you come back
โอ้ยไอ้กูไม่รู้อ่ะ
ตื่นเต้นอ่ะ
เล็กจังแล้ว
Next level อันนี้พอมาก
โอ้ยเพลงนี้มีท่าด้วยเหรอ
โอ้ พี่ยูกิน
ถ้าลูกอย่างนี้น่าจะรักเธอมาตั้งนาน
โอ้โห
ไม่ใช่
ลุงนี้เป็นแฟนตั้งนานแล้ว
ลุงกินถ้าลุงนี้เป็นแฟนกันนานแล้ว รู้งี้เป็นแฟนนานแล้วพอพีพีบิวกิน
เยี่ยม
โอ้ยแม่
ไอ้ตัวปีทำไม
ทไว้ของทไว้
เอ้ยเอ้ย
อะไรอ่ะ
เบียนเค48
คุ้นคุ้น อ๋อของ BNK นะฮะ
ได้ปะยังสามสองยัง โอเค
อุ้ยเลยท่า
มีคนที่ได้ใช่
อิซซี่อ่ะอิซซี่ not shy not shy <laughs> ตายแล้ว
ใช่เราก็ทำสำเร็จนะคะ7เพลงแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่า
เวลาเท่าไหร่
เวลา
ตลก
ทันนะน่าจะทันนะ
next level ของโจอ่ะคือโจนึก next level ออกแล้วโจนึกชื่อวงไม่ออกแล้วทุกคนอ่ะทุกคน
ตรงนี้เหรอ
เอาล่ะเอาล่ะยังไงเราก็แบบว่าต้องมาเช็คกันแหละว่าเวลาเราได้เท่าไหร่กันแน่
บอกไปกันมาก
ทัน
คือเมื่อกี้นี่ไม่รู้ว่าจะดู อ่ะค้าง คลิปที่เขาเป็นท่าเต้นหรือว่าจะดูคนใบ้หรือจะดูคนจะตอบ ดูไม่หมดเลยเมื่อกี้นี้ ทัน
อะไร
โอ้
ไม่เห็นอ่ะ
2 นาที 58.22 วินั่นเอง
ว่าแบบ
ถือว่าทำสำเร็จ
ฮะ ซาชิมิ
ซึ่งเราก็เพิ่งเสร็จไปแล้วกับเกมแรก
โอ้ผมเห็นหน้าสวยมาก
ที่เกมที่ 2 ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เราอาจจะคุ้นหูคุ้นตา นั่นก็คือ Random Dance เหมือนแถวนี้มีแชมป์มาก่อนป่ะใครเป็นแชมป์ยกมือซิ
Random Dance สุ่มท่าเต้นเหรอ
แชมป์เก่าแชมป์เก่า เฮ้ยนอกจากแชมป์เก่าเรามีลูกเจี๊ยบเก่าด้วย
เออ
ไหนอ่ะไม่มี พี่
ลูกเจี๊ยบคือ
เอ๊
แก่แล้วจะไม่ได้แล้ว
ลูกเจี๊ยบ
เราไปลุยกันเลยค่ะ Let's go
ผมเกลียดเลยจำไม่ได้เลย
ไปไหนวะ
อันนี้ทันกันใช่ไหม
ไปมาแล้ว
ว้าว
นี่
คนเดียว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 
นี่แหละ
ทำไมอ่ะ
คนเดียวไงเมื่อกี้ก็มันมีสองท่อนก็เป็นหนูกับพี่มา
ใช่ถูกแล้วยืนถูกแล้ว
นี่ไงก็ถูกแล้วได้เนี่ย
เนี่ยกำลังจะเข้ามา
กำลังเข้าพี่ใหม่ไง
ถูกแล้วไม่มีอะไรผิดทั้งสิ้น
เพราะว่าเกียร์ตอนแรกจะอยู่ตรงนั้นใช่ป่ะแต่พอเราเด็กก็เลยอ่ะตรงนี้ละกัน
นี่ไงคือมันเดินไปเป็นทางระยะ
ใช่ก็เลยต้องการ
เนี่ยพี่ลองเปิดต่อดิลองไปต่อได้ถูกแล้วเนี่ย
โอ้โห โอ้
ไม่ยอม
นี่ไง
คาชวนชวน ทำไมถ้าเป็นคนข้างหลังน่ารักจังอะ โอ้ โอลาล่า เจอลูกเจี๊ยบแล้ว
ไปทำไมตรงนั้นเนี่ย
ไม่แบบตรวจเช็คแถวเพื่อนไง
ถูกแล้วเพราะว่าฝ้ายเป็นคนแบบบอก
โอเค ได้เลย
เออ
มา ตอดปะใช่ อยากไปทำเต้นเลยเพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรอะตาเอาเพลงเอ้ยไม่ตาอายออกเพลงอะไรอะ
Baby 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 I want your love Baby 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 baby
น่ารักนะถ้าน่ารักมาก
เพลงอะไรวะ
ก็ที่เดียวมาบิน
ตรงนี้แหละ
เออ
ไม่ต้องแบรนด์บูการิจิบไวน์บูการิไม่ต้องแร็กซอนแร็กหรือว่ากับบูการิ
โอ้ดูผมเห็นหน้าสวยมาก
คาร์เทียมันก็ดีแต่ฉันแค่อยากมีเธอไม่ต้องไปชิคกับบูรา
เพลงอะไรอ่ะ
โบอีเบอร์
We gonna rock, rock your world. We unbreakable. We gonna rock, rock your world. We're unbreakable.
แต่
Get it on.
เออ
บอกเลยว่าเมื่อกี้ผิดเยอะมากแต่ว่าทุกคนแบบ
ผ่านใช่ไหม
The Show must go on ไง
อีเป็นนักเถียง
ไม่
ไม่ผิดเลยผิดครั้งเดียว
เราไม่ถามครีเอทีฟเราต้องถามตากล้อง
พี่มันไม่แฟร์มันผ่านมาแล้วพี่โม
มันผ่าน
ได้ใช่ไหมคะ
เออ
เป็นว่าภารกิจนี้
สำเร็จ
เข้าสู่ช่วงเกมที่ 3 กันเลย
มาดูเกมสุดท้ายว่าจะเป็นเกมอะไร
วันนี้เรามีอุปกรณ์มาด้วยเกมสุดท้ายนี้ก็ชื่อเกมว่า Song Association นะคะ
Association แปลว่าอะไรนี่
เดี๋ยวเราจะมี keyword มาคำคำนึงอะไรเงี้ยสมมติมีคำว่าเธออะไรอย่างเงี้ย
ดีเลยอะ
ร้องเพลงที่มีคำ
ชอบอะไรแบบนี้มากๆ
ว่าเธอตรงไหนก็ได้ใน
เธอจะไปไหน
ใช่
ไม่จำเป็นต้องเป็นต้นประโยคก็ได้
อ๋อไม่ต้องเปิดด้วยคำนั้น
จะมีเวลาคิดคนละ10 วิเท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าคนใดคนหนึ่งไม่สามารถร้องได้ก็
จบเหรอ
mission fail
ว้าว
ยก
ไม่ถ้าเป็นศิลปินเราก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเช่นเห็นหน้าเขาว่าโต๊ะ
โต๊ะอยู่บนเตียง
โต๊ะอยู่บนเตียงด้วยนะคำว่าไฟ
โต๊ะอยู่บนเตียง
เงินไม่มี
หัวเข่า
เมื่อกี้ก็ไม่ใช่เพลงแต่งป่ะพี่แฮนน่ามันเป็นเพลงที่กำลังจะปล่อย
ซิงเกิลใหม่ซิงเกิลโซโล่
อ๋อซิงเกิลที่
หน้าโซโล่
ซิงเกิลโต๊ะ
ไปคนแรก
แฮนน่าผมไว้อยู่นะ
อย่าร้องอัลบั้มตัวเองนะ
เตียงเป็นเก่าอยู่นอกระเบียง
แต่เพลงนี้ไม่ได้อะ
และคำที่น่าได้ก็คือคำว่า
ดวงดาวโอ้โห
ดวงดาวดาวพาดวงดาวดาวพา
ไม่เอาสิ ไม่เอาสิ
ไม่เพลงไงไม่พวกพี่ไม่ได้บอกว่าเอาเพลงประเทศอะไรก็ได้โน้เพลงลาวไงดวงดาวนับพาจะเป็นพยาน
เฮ้ย เฮ้ย
และลมหายใจ
เอาดิ เอาดิ
ทุกความห่วงใย สัญญาว่าจะมีมันมีเดี๋ยวเอาลิงก์ให้
นี่ไง เป็นไง โอ้ โห ตอนแรกเปิดมานี่นึกว่าไปแล้วคนแรก
คำที่จอได้ก็คือคำว่า
กลับด้าน
น่ารัก
โอ้โห
แค่ห้ามแค่ห้ามเฮ้ย
แค่ห้ามน่ารัก เดี๋ยวคี
น่ารักกับใครแบบนั้น ฉันคนเดียวได้
ของพี่เอิร์ธภัทรวีนะฮะ
มองใครรู้ก็ใจคิดไปไกลได้ไหม
โอ้โห แต่ละคน
เป็นอะไร ท้องฟองจังวะมึงเป็นไก่เหรอ
ท็อปฟอร์
ไปกล้วย
1,000 บาท
คาดหวัง
คิดถึง
คิดแต่ไม่ถึง
และยัง
ไม่ได้
คิดถึง คิดถึง ในคืนที่พ้นไปว่าอยู่ด้วยกันตรงนี้
อ๋อ ฤดู ที่เพลงอะไรวะเนี่ย ฤดูที่ ทำไมลืมเพลงอ่ะ ฉันคิดถึง ฤดูที่ฝนตกไม่ใช่ ชื่อเพลงฤดูฝนเหรอ ฉันคิดถึงไหนคิดถึงอ้าวทำไมลืมชื่อเพลง อ่ะเดี๋ยว
อินจัดเลยนะ อินจัดเลยนะ ไม่ตื่นเต้นอ่ะ
เดี๋ยวช่วย
หวั่นไหว
หวั่นไหวของพี่ตูนปะ เพลงไหน
อะไรวะ
เออ
ใกล้กันยิงหวานไหว ใจตัวเองไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แต่เราก็ยังไม่ยอมแพ้ค่ะถือว่าจะตกรอบไป
ไป ไอถัดไป
ไอ้มาเขาเลย
มาถือมา
คนนี้นี่ของจริง
Love you 1 2 3 4 5 I love you 6 7 8
พลังเหนือมาก
I love you คำของพันก็คือ baby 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 I need your love baby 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 I want
เป็นไง เดี๋ยว
ผมร้องแย่แหละน้องร้องถูกแล้ว
ของ4EVE เองนะฮะเพลง วัดประละวัดประละ
Baby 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 I need your love baby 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 baby
ไปคนสุดท้ายคาดหวังมาก
พี่ไม้
คนนี้ของจริง
จริง
เนี่ย โอ้ยถ้าร้องเพลงมานะทุกคนร้องไห้กันหมดเลย คำว่าเวลา
ได้แล้วนึกออกแล้วตอนนี้
ได้แล้วเข้มของนาฬิกา
ไม่เคยบอก
เวลา
ว้าว
แค่ไหนก็เหมือนเดิมเสมอ
ใครอยาก อุ้มกับสีไหม
แต่ออมแก้ตัว
มา
ปาฏิหาริย์
โอเคฉันยังรอคอยเธอ วันหนึ่งเธอมาถึง
ที่มันขาดให้ไหม
ตอนนี้นะคะถือว่า mission ของเราทำสำเร็จนะ แต่ว่ามันก็แบบเรามีการแก้ตัวเราก็เลยเหมือนต่อรองกับพี่ทีมงานนิดหน่อยนะคะก็คือกลายเป็นว่าเราอ่ะจะไม่ได้ของที่เราเลือกแต่ว่าพี่ทีมงานจะเลือกให้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยว่าพี่ทีมงานเตรียมอะไรให้เรา
และสำหรับ 4EVE Challenge นะคะ ในครั้งนี้เกมทั้ง 3 เกมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่แล้ว
ก็คือสรุปเกมว่าเราชนะทั้ง3เกมเลยใช่ไหมด้วยวิธีการแบบ skill การต่อรองของเรา
เนาะพี่พันธุ์แล้วโอวัลตินของเราอ่ะหนูขออีกได้ไหม มีไหมมีไหม
ด้วย
ทุกคนใจเย็นนะคะ พันหมี่ให้ทุกคนค่ะ ไปมาแล้วอ่ะฝั่งนี้
แจกแจกแจก
ส่งว่าชาดา ชื่อเดิม นี่ ชาดา
นอกเหนือจากคุณประโยชน์แล้วเนี่ยยังอร่อยอีกด้วย
จริง
คุณประโยชน์อะเยอะจริงดูดิวิตามินแบบเยอะมากอะ
โอ้
โอ้แต่เยอะมากเลยเมื่อกี้ตกใจเลยอะ
เขาบอกมีแร่ธาตุ15 ชนิด
ใช่
ก็คือกินอันเดียวก็คือจบ
ก็ช่วยเรื่องแบบว่าเวลาที่เราต้องคิดอะไรเยอะๆหรือว่าเราต้องใช้พลังงานเยอะๆ
ใช่ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทางโอวัลตินด้วยนะคะ
เอ้ยแต่ว่าทุกคนเราต้องไม่ลืมเรื่องสำคัญ
อะไร
เรื่องกิน
รางวัลของเราอยู่ไหนคะ
ไม่ลืม
เฮ้ย
ไม่ได้เลยใช่ไหม
โอ้ my god
อะไรอ่ะ
นี่ไง
นี่คือโถ
เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าเราชนะ3อย่าง
อีกอย่างอ่ะอยู่ไหน
อีกอย่างอยู่ไหน
อย่าง
เฮ้ยนี่มันขนม
คืออะไรอ่ะ
เอแคร์
โอเคทุกคนนี่ก็เป็นของรางวัลที่พี่ทีมงานเตรียมมาให้เรานะทำอะไรในรางวัลที่3ที่เราต่อรองกันว่าแบบเราขอแบบอีกรอบได้ไหมก็คือ
ด้านนี้มา
สิ่งที่พี่เขาเตรียมมาให้แล้วทีนี้ก็ ไม่รู้นะเขาบอกว่าต้องการให้เรากินเลยตอนนี้ทีละคน
ไว้ใจได้ปะวะจากประสบการณ์การถ่ายมาก่อนอันนี้จาก9 EP EP ที่10
มันต้องมีอะไรแน่นอน
Number one
อร่อยทำนะอร่อย
อ่ะโอเคโอเคโอเคสมมติมาได้ อย่าดมอย่าดม อร่อย อร่อย อร่อย
ไอ้นี่คือสีได้ด้วยเฮ้ยอร่อยมาก
อร่อยมันอร่อยมาก
อร่อยมากแกอะไรเงี้ย
มันแบบ happy happy
อุ้ย
เออ
คนไปแล้วอ่ะ
มา
จัดไปอย่าให้เสีย
อร่อยมาก แป้งนุ่มมาก มีความกลมกล่อม
บอกเลยว่า
และมีความ smooth ในตัว
ด้านในเอแคร์นะมัน creamy มากค่ะทุกคนแบบว่า
ครีมไหม
และนี่คือของที่พี่ทีมงานเตรียมให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮะ
อะไรวะ จริงปะเนี่ย
อ้าวอะไรเนี่ยไม่ได้พี่
ไป
<laughs>
ก่อนไหม เราเป็นวงเดียวกันหรือเปล่า
เอาแก้วเหรอ
อ้าว
เราเป็นวงเดียวกันหรือเปล่าต้องลองหน่อยไหม
โอเคค่ะก็แปลว่าวันนี้สนุก
<laughs>
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกับ 4EVE Challenge
รีบตัดเลยนะไม่ให้จะลืม
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
4EVE Challenge
ครับก็จบไปแล้วกับ 4EVE Challenge นะครับผมก็สนุกมากๆมีหลายเกมมากๆนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นการเต้นทายเพลง การ เปิดเพลงแล้วก็ หาจุดยืนเนาะจุดที่เราเคยเต้นนะครับผมจุดเต้นของเรานะครับผมแล้วก็ อันที่3ก็จะเป็นให้คำมาแล้วก็ บอกเพลงร้องเพลงให้ทันนะครับผมก็ ผ่านทั้ง3ภารกิจนะครับผมภารกิจสุดท้ายก็ พี่ ตาออมได้คำว่าอะไรสักคำหนึ่งแล้วมัน ก็คิดไม่ออกมีหลายคำอยู่ที่ผมคิดไม่ทันเหมือนกัน นะครับผม ก็ อ๋อได้คำว่าหวั่นไหวใช่ไหมหวั่นไหวซึ่งมันคิดไม่ทันอยู่ ถ้าคิดก็คิดยากอยู่นะ หวั่นไหวของพี่ตูนก็ ไม่รู้มีคำว่าหวั่นไหวในเพลงเปล่า ก็ สนุกมากๆนะครับคลิปนี้ก็แต่ละคนนี่คือ energy สูงมากนะครับผมที่สูงที่สุดเลยนี่น่าจะเป็นแฮนนาเนี่ยครับผมแฮนนากับอาอายนะครับผมอันนี้คือจะโกะมากๆนะครับผมน่ารักอันนี้คือเอกลักษณ์เลยผมรู้สึกว่าชอบความเป็นตัวเองนะครับผมความตลกความแบบ เฮฮาปาร์ตี้ของ 4EVE เนี่ยผมดีมากๆนะครับผมแล้วก็ การช่วยเหลือกันนะครับผม จะใบ้กันตลอดจะช่วยกันตลอดนะครับผมน่ารักมากๆยังไงก็ อย่าลืมกินโอวัลตินไม่ใช่ <laughs> ก็อยากกินอย่าลืมกินโอวัลตินนะผมกินนมมันดีต่อสุขภาพนะครับผมแล้วก็มีประโยชน์นะครับผมเพราะว่า ปกติ เนี่ยก็กินนมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมนมกล่องเนี่ยผม ใช่แต่ว่ากินหลายแบบโฟร์โมสโอวัลติน ไมโลกินทุกอย่างเนี่ยผมที่เป็นนมนะครับผมอร่อยมากๆนะครับโดยเฉพาะช็อกโกแลต ก็เนี่ยผมสำหรับคืนนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ฝันดีครับบ๊ายบาย